สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ห้ามังกรทองมาโชคลาภ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้จะพาทุกท่านมาสวดพระคาถาหลวงพ่อทันใจนะครับเผื่อมีท่านใดปรารถนาจะอยากจะขอพรต่อองค์หลวงพ่อทันใจอย่างเร่งด่วน เราโชคดีมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับที่มีพุทธศาสนาเป็น ศาสนาของเรา และ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอย อุปถัมภ์ค้ำชู พุทธศาสนา และ สานิกชนทั้งหลายนะครับ เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว แต่บางครั้ง เราจงต้องรอ วาสนาผลบุญนำส่ง ซึ่งเรานั้น บางครั้งเราต้องการความเร่งด่วน เราจึงมีองค์หลวงพ่อ ปรากฏขึ้น ในคลิปนี้ ก็ถือเป็นวาสนาอย่างยิ่งเลยนะครับ ท่านใดปรารถนาความ ทันใจ รวดเร็ว ต้องเชิญ องค์หลวงพ่อนะครับ ไปประดิษฐานอย่างโปรไฟล์ของตัวเอง จะยิ่งดีนะครับ แล้วสวดขอพรต่อท่าน นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าการจะขอพรต่อหลวงพ่อทันใจนั้น เรา ต้องสวดพระคาถาบทนี้ให้ได้นะครับ และ เรานั้น ต้องเล่ารายละเอียดให้กับท่าน ฟังนะครับโดยละเอียด และ ต้องการให้พระองค์ช่วยในเรื่องใด ก็ต้องบอก กับพระองค์ ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นั้นกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับ ทำไมต้องกดไลค์หรือว่ากดแชร์ การกดแชร์นั้นเนี่ยเป็นการเผยแผ่ธรรมะนะครับ คุณจะได้บุญกุศลอย่างมากมายมหาศาลเลย เช่นเดียวกับการ ตีพิมพ์หนังสือสวดมนต์นะครับ แต่คุณจะได้บุญยิ่งกว่า ด้วยซ้ำเนื่องจากสื่อมีเดียนี้ มีทั้งภาพแสงสีเสียงนะครับ ทำให้คุณ ได้บุญ หลายเท่านะครับ อย่างตีพิมพ์หนังสือสวดมนต์คุณก็ มีแต่ตัวอักษรแล้วก็ภาพนะครับแต่เป็นภาพนิ่ง คุณอาจจะ สื่ออารมณ์ต่างๆต่อ เพื่อนๆหรือบุคคลอื่นนั้นไม่ชัดเจน นะครับอีกทั้งคุณก็ไม่ต้องตีพิมพ์ด้วยตัวคุณเองเลยนะครับ เพียงคุณ หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วคุณกดแชร์ แล้วกล่าวคำว่าสาธุ บุญมหาศาลนั้นก็จะมาหาคุณอย่างรวดเร็วดังปาฏิหาริย์เลยนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า โอมนะโมพุทธายะ ยะอะสะสุมังจะปาคะ นะครับหนึ่งจบ จากนั้นคุณบอกชื่อ บอกสกุลของคุณนะครับและ เล่าเรื่อง ที่คุณปรารถนาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะให้ องค์หลวงพ่อทันใจนั้นท่านช่วย และ บนบานต่อท่านเลยนะครับ จะนำดอกมะลิสด นะครับ ขั้นต่ำคือห้าสิบพวงนะครับเป็นพวงมาลัยนะครับ มาถวาย แด่องค์หลวงพ่อ เมื่อคุณนั้นสมปรารถนาแล้วนะครับ อาจจะหนึ่งวันสองวันสามวันภายในสามวันก็ได้ครับแล้วมาถวายท่านแต่อย่าลืมนะครับเมื่อคุณสมปรารถนาแล้ว ต้องนำมาถวายท่านจริงๆจะดีไปอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดคุณนั้น ทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนาเป็นประจำเนี่ย คุณจะ เชื่อมต่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ หลวงพ่อทันใจ ได้เป็นอย่างดี เลยนะครับ คือเมื่อเราปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเราจะมีพลังเราจะซิงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ดีนะครับ นั่นเองนะครับ และผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย และวันนี้ห้ามังกรทองมหาโชคลาภ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ